เราก็ไปทำความรู้จักกับเจ้า WordPress กันนะครับ WordPress คือซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมเอาไว้สำหรับสร้างเว็บไซต์นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ประเภท CMS นะครับ ย่อมาจาก Content Management System แปลตรงตัวก็คือ ระบบบริหารจัดการเนื้อหานะครับเดี๋ยวแปลไทยให้เป็นไทย พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ CMS เนี่ย เป็นซอฟต์แวร์สำหรับบริหารจัดการเนื้อหาในเว็บไซต์นะครับ แบบสำเร็จรูป โดยเราไม่ต้องเขียนโค้ดขึ้นมาเองตั้งแต่ต้นนะครับผม แต่ทีนี้ WordPress นะครับ WordPress มีอยู่ 2 ตัวก็คือ WordPress.com แล้วก็ WordPress.org นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างของเจ้า WordPress 2 ตัวนี้ ว่ามันแตกต่างกันยังไง ควรใช้ตัวไหนนะครับ มาทำความรู้จักกับ WordPress.com กันก่อนนะครับผม WordPress.com เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มเว็บไซต์สำเร็จรูปนะครับ สมัครใช้งานได้เลย ไม่ต้องดาวน์โหลดมาติดตั้งเอง ไม่ต้องเช่าโฮสติ้ง ข้อมูลทั้งหมดเก็บได้ที่ WordPress.com เลย แต่ก็ไม่สามารถติดตั้งธีมและปลั๊กอินได้อย่างอิสระนะครับผม สามารถปรับแต่งเว็บไซต์ได้เล็กน้อย เริ่มต้นง่ายครับ เหมาะกับมือใหม่ เหมาะกับการใช้เขียนบทความอย่างเดียว ทำร้านค้าออนไลน์ได้นะครับ แต่ต้องซื้อแพ็กเกจขั้นสูง มีค่าเก็บบริการรายปี พูดง่ายๆก็คือ WordPress.com เนี่ย มันเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปครับ นี่นะครับเจ้า WordPress.org นะครับผม WordPress.org ไม่ใช่เว็บไซต์สำเร็จรูปนะครับ เป็นซอฟต์แวร์แบบ Open Source นะครับผม ต้องทำการติดตั้งเอง ต้องจดโดเมนและเช่าโฮสติ้งเอง สามารถติดตั้งธีมและปลั๊กอินได้อย่างอิสระ และแน่นอนครับ สามารถออกแบบปรับแต่งเว็บไซต์ได้อย่างอิสระเช่นกันนะครับผม แต่ก็ต้องใช้เวลาศึกษาเรียนรู้พอสมควรนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันยากกว่าเว็บไซต์สำเร็จรูปนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ก็สามารถใช้งานมันได้นะครับผม เหมาะสำหรับสร้างเว็บไซต์หลากหลายรูปแบบ ทำร้านค้าออนไลน์ได้โดยการใช้ปลั๊กอินฟรีนะครับ ปลั๊กอินยอดนิยมก็คือ WooCommerce นะครับ ก็มีสอนเหมือนกันนะครับ อยู่ท้ายๆ อยู่บทเรียนท้ายๆนะครับ ไม่มีการเก็บค่าบริการรายปีนะครับสำหรับเจ้า WordPress.org เป็น Open Source นะครับ Open Source คืออะไร Open Source ก็คือเราดาวน์โหลดแล้วก็ต้องไปทำการติดตั้งเองนะครับ มันจะไม่มี layer ให้แล้วให้เราเอารูปไปแปะๆนะครับ มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับผม